คนเหนือเราเรียกว่าผีกะ เป็นผีที่มีมานานแล้ว นับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า ผู้ที่เป็นผีกะจะสืบทอดความเป็นผีกะให้กับลูกหลาน
อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโต ไม่เคยเห็นผีกะบ้างเลยเหรอ
ไม่เคยอะ
ไสยศาสตร์ ริษยา อาฆาต
มึงเล่นกับกูแบบนี้ เดี๋ยวพวกมึงจะต้องรู้สึก
คุณครับ
ผีกะ ทุกเสาร์อาทิตย์สามทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 อย่าพลาด。